วิธีการเด็ดชะอมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยอดอ่อนเขานะคะ อันนี้ยอดอ่อนค่ะ อันนี้จะเป็น ยอดรองลงมานะคะ ก็คือก้านอ่อนรองรองลงมานิดนึงนะคะ เราจะรูดยังไงไม่ให้น้ำชะอมตามมือแล้วนะคะ นี่ย่าสต๊อปจะสาธิตให้ดูนะคะ เราต้องย่อ รูดย้อนลงมานะคะ ย้อนมาจากยอดปลายเขานะคะ นี่ค่ะ ย้อนลงมาอย่างนี้นะคะ รับรองว่าน้ำชะอมไม่มีตามมือเราแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ย้อนรูดย้อนลงมานะคะ พอถึงยอดอ่อนของเขานะคะ ธรรมชาติของหนามชะอมเขาจะย้อนลงมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เด็ดตั้งแต่ยอดลงมาเลยนะคะ เด็ดลงมาอย่างนี้เลยค่ะ รับรองว่าหนามไม่มีตามมือแน่นอนนะคะ นี่จ้า เด็ดลงมาเลยค่ะ อันนี้ยอดอ่อนนะคะ เด็ดจากยอดลงมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นก้าน เขียวแก่มานิดนึงนะคะ แล้วก็ รูดย้อนจากปลายก้านของเขาลงมานะคะ อันนี้ยอดอ่อนค่ะ เด็ดอย่างนี้เลยนะคะ รับรองว่าหนามไม่ตามมือเราแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะเป็นก้านแบบนี้นะคะ รูดลงมาเลยค่ะ จากปลายก้านเขานะคะ รูดลงมาเลย นี่ค่ะ รับรองไม่ตามมือแน่นอนค่ะ ไม่สวมถุงมือก็ไม่ตามมือนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องกังวลนะว่าหนามจะตามมือนะคะ ถ้าถ้ามีเทคนิคในการเด็ดนะคะ เดี๋ยวย่าสต๊อปขอตัวเด็ดชะอมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการทอดชะอมไข่กันนะคะ ชะอมของเราก็เด็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าสต๊อปจะมาสาธิตการปรุงนะคะ ว่าเราจะใส่ยังไงแล้วเราค่อยมาทอดกันนะคะ ไข่ย่าสต๊อปแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนละสามฟองชะอมก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เวลาเราไปทอดเขาจะไม่ได้หนาเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้สุกง่ายนะคะ เรามาดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวไปครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนละครึ่งนะคะ รสดีครึ่ง จากนั้นเราก็ ตีเลยค่ะ ตีไข่ให้ฟูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ชะอมนะคะ พอเราตีไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ ถ้าทำประมาณนี้นะคะ เวลาเราไปทอดไข่ก็จะเหลืองสวยมากนะคะ แล้วก็จะ สุกพอดีพอดีนะคะ ถ้าเราทำหนาเกินไปข้างในไข่เขาจะไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย่าสต๊อปขอตัวทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการทอดไข่กันเลยค่ะ เอากระทะตั้งเตานะคะ ใส่น้ำมันเปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชะอมชุบไข่ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวทอดชะอมไข่กันเลยนะคะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ย่าสต๊อปใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะกดเข้าลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่ตรงกลางเข้ากระจายนะคะเขาจะได้สุกเสมอกันนะคะ เนี่ย ใช้ตะหลิวกดเบาๆนะคะ ตรงกลางนี่นะคะ ตอนเราเทใหม่ๆเราต้องเปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดไฟแรงเกินไปเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เพราะว่าชะอมนี่เขาจะซับไข่ไว้ดีมากเลยนะคะ จะสุกช้านิดนึงนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็เพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จากไฟอ่อนก็ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อย่าให้แรงมากนะคะ เดี๋ยวไข่จะไหม้ก่อนสุกค่ะ แล้วพอนั้นเราก็คอยคอยดูนะคะ ว่าข้างล่างเขาเหลืองหรือยัง ถ้าเหลืองแล้วเราก็กลับเลยนะคะ ใช้ตะหลิวกดลงอย่างนี้นะคะ เนี่ยเนื้อไข่เขายังน่ะยังมี อยู่ตรงกลางเยอะเลยนะคะ เพื่อจะให้เขากระจายนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วก็กลับเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองน่าทานเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่ไฟแรงนะคะ ทอดไปอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าใส่ไฟแรงเขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ดังนั้นเราก็กดเลยค่ะ กดตรงนี้ตรงกลางๆนะคะ นี่ค่ะ เหลืองสวยน่าทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนข้าวสุกนะคะ ชะอมชุบไข่ทอดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลืองกรอบน่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะทานกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เข้ากันเข้ากันนะคะ กับข้าวบ้านๆของเราค่ะ ทำง่ายๆ เพียงแต่ว่ามีเคล็ดลับยังไง จะทอดให้เขากรอบเขานุ่มนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ ย่าสต๊อปทอดเป็นสองส่วนส่วนนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้า นี่ก็อีกจานหนึ่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิรับรองอร่อยแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ย่าสต๊อปขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง และก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของย่าสต๊อปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า